ปีครับศึกษาอยู่ประมาณครึ่งปี
ครึ่งปีใช่ไหม ก็สามปีครึ่งไปสิบโครงการเริ่มต้นจากหลังแรกที่ยอมขายบ้านที่เก็บหอมรอมริบได้
ครับ ครับ
มันก็โตลักษณะนี้พวกเรานึกออกไหมครับถ้าสมมติว่าสิบโครงการเฉลี่ยโครงการละประมาณหลังๆมานี้ก็เกินสิบหลังแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เกินเก้าครับ
ไม่เกินเก้าอ๋อเป็นเป็นเป็นนอกจัดสรรทั้งหมดถูกไหมฮะ
ไม่เกินเก้า ใช่ครับก็มีโครงการจัดสรรอยู่โครงการเดียว
กี่หลังครับพี่
สูงสุดสิบหลัง
สิบหลังคือเข้าจัดสรรเป็นขนาดเล็ก
<laughs> โดนโดนบังคับครับอาจารย์
โดนบังคับมันแบ่งไม่ได้แล้วก็เท่ากับว่าอาตีเฉลี่ยถ้าว่าหลังหนึ่งขายประมาณกี่ล้านพี่
นะครับ มันแบ่งไม่ได้ ประมาณสักสองล้านสามถึงสองล้านห้าครับอาจารย์
นี่ก็เกือบเจ็ดสิบแปดสิบหลังได้ยังทั้งหมด
ก็น่าจะร้อยแล้วมั้งอาจารย์
อู้ร้อยแล้วถ้าร้อยสองล้านห้าเฮ้ย
มันมันมีกระจัดกระจายมั้งอาจารย์กระจัดกระจายกระจายทีละหลังสองหลังประมาณนี้อาจารย์
อ๋อกระจายกระจายน้องน้องออยลองคุย สามปีครึ่ง
แล้วแต่โอกาสที่จะได้ที่ดินมาครับอาจารย์
ทำหมดเลยเก็บเล็กผสมน้อยจุดไหนได้เอาหมด
เก็บเห็ดก็เก็บครับอาจารย์
เก็บเห็ดก็เก็บเข้าใจละก็ประมาณร้อยหลังหลังสองล้านห้าก็เท่ากับมูลค่าเท่าไหร่น้องออย
<laughs> ครับผม
สองร้อยห้าสิบล้านนะปรบมือให้ท่านอดีตรองปลัดเกียรติหน่อย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับผมสุดยอดสุดยอดนะฮะอ่าใครที่เป็นข้าราชการเนาะ
ท่านสุดท้ายก่อนที่เราจะไปพักเบรก
อันนี้ไม่ใช่ข้าราชการละ
คนนี้ คนนี้ไม่ใช่ข้าราชการ
อ่าเป็นหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งเป็นใครครับน้องออย
พี่จอนจากภูเก็ตค่ะเดี๋ยวมาฟังความคิดของพี่จอนกันนะคะพบ
ครับ